หลายวันเนาะ เก่งมากครับสำเร็จแล้วพี่ปทุมอ่ะห้าห้าดวงตาสวยๆไปละมีคนมาผัดมือ <laughs> ทันกีฬาน่าจะทันกีฬา สวัสดียามบ่ายครับสวัสดีครับเมื่อกี้ผมขึ้นรอบนึงแล้วเน็ตหลุดไอเน็ตไอสัญญาณเน็ต ขอบคุณ มากมากครับ มี ข้อแลกเปลี่ยนหรือมีข้อคิดเห็นอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้ เอ ไอ ก็ให้ผมมาขึ้นไลฟ์เพื่อ คำสวัสดีนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ ทักทายทุกคน บ่ายครึ่งนะฮะ ก็วันละชั่วโมงครับพอดีวันนี้ก็ขึ้นสองรอบรอบละครึ่งชั่วโมง ทานกาแฟนะครับทุกท่านฝนตกฝนยังตกอยู่ เมื่อเช้าบ้านผมตกเยอะมากมาถึงที่ทำงานไม่ตกสักเม็ดงงเลย <laughs> ผมออกบ้านเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงก็ค่อยๆทำไปครับอีกหน่อยก็ชินก็จะโอ้ยสบายพูดได้สบายอีกหน่อยนะทำบ่อยๆตอนแรกผมทำผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกจะเรียนรู้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็สบายๆมีความสุขนะสำหรับคนชอบกาแฟ แต่ถ้าใครไม่ชอบกาแฟก็ต้องขออภัยต้องเริ่มกำลังเริ่มนะพี่เดี๋ยวพี่ประทุมต้องไปเทรน <coughs> ไปเทรนน้องใหม่ พี่ประทุมก็ได้ตั้งค่าละโอ้ทำมาตั้งตั้ง เราอาจจะถูกปิดกั้นจากการที่เรา ทำใส่ไอ้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือผิดกฎอะไรต่างๆมองเหมือนกันชนกาแฟพี่ผมก็ทานกาแฟผมทานข้าวเรียบร้อยน้ำเงี้ยวผมทานน้ำเงี้ยวอร่อยมากเมื่อกี้นะอืม ทานน้ำเงี้ยวไปซื้อมาให้น้องก็ไปซื้อนะ <laughs> อร่อย กาแฟต้องต้องแจ้งก่อนว่าโอเคยัง <laughs> เขาแจ้งมายังพี่เขาแจ้งมายัง <laughs> นี่ก็ได้เท่าไหร่แต่ก็ได้แต่ก็ดีที่เรียนวิ่งเนาะ ดีดีกว่าไอ้เป็นไข่ต้มนะเมื่อเช้าก็ทำคลิปว่าไอ้ ทยอยทำเลยวันนี้ทำหรือยังคลิปยาว อืม เห็นแก้วกาแฟก็อิ่มมากค่ะทำไมอ่ะ อืมเดี๋ยวผมอีกสักแป๊บหนึ่งผมกะไว้สักครึ่งชั่วโมง สักบ่ายโมงครึ่งผมก็จะลงแล้วครับพอดีเมื่อกี้ขึ้น นี่จะบ่ายสองแล้วเนี่ยพี่ตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดเอ้ยไม่ผมเอาของผมเนาะ <laughs> นั่งดื่มกาแฟมาทันพอดีได้ทักทายอ๋ออย่างเมื่อวานผมมีประชุมจังหวัดผมก็ไล่ต้นเย็นเอา นะครับก็ทักทายเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆนะครับ มีอะไรใช่ไหมเห็นพระเอกลงงานกีฬาหรือเปล่าท่านนายกมากล่าวโอ้นายกก็ใส่รีแบนเขาเท่มาก <laughs> เขาเข้าไปชมหมดเลยโอ้ยป๋าสวัสดีครับป๋าโอ้โหสวัสดีป๋ามาทักทายสวัสดีครับนักร้อง <laughs> นักร้องแห่งเมืองชลใช่ไหมป่ะ <coughs> ครับก็ทักทายนะครับต้องขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับมาเยี่ยมเยียนเนาะ มา เข้ามาชมนะครับมาต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเยอะแยะ แต่ว่าไอ้แต่เราเข้าเข้าได้เรียนรู้ได้ด้วยทำอะไรได้ด้วยสบาย <laughs> ก็เดี๋ยว นะครับเพื่อเพื่อให้ เอ ไอ ช่วยเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับก็ทำใครที่ทำได้พยายามทำนะครับไลฟ์สดจะจะช่วยเปิดการมองเห็นได้ดีขึ้นอร่อย ขมๆหน่อยอร่อยสดชื่นต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเยอะแยะ แต่ว่าไอ้แต่เราเข้าเข้าได้เรียนรู้ได้ด้วยทำอะไรได้ด้วยสบาย <laughs> ก็เดี๋ยวผมนะ <laughs> อร่อย กาแฟ ซื้อมาให้ อิ่มแล้วก็เลยมาทานกาแฟ นี่จะบ่ายสองแล้วเนี่ยพี่ตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดเอ้ยไม่ผมเอาของผมเนาะ <laughs> นั่งดื่มกาแฟมาทันพอดีได้ทักทายอ๋อกิตสวัสดีครับเดี๋ยวพี่ยงกิตน่าจะเป็นตอนเช้านี่เนาะ ตอนนี้เมืองไทยบ่ายโมงเก้านาทีของพี่ก็น่าได้พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากสู้ๆเด้อสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับอืม ขอบคุณ มากไปประชุมเนี่ยก็ต้องขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีเนาะผ่านซูม เราเราก็สะดวกสบายไม่ได้ดีนะครับฝนตกไหมบ้านผมเมื่อเช้าฝนตกเยอะมากเมื่อเช้าผมมาถึงที่ทำงานฝนไม่ตกสักเม็ดงงเหมือนกันนะ อยู่จังหวัดเดียวกันแท้ๆแต่อยู่จะเก้าโมงแล้วอะสิบเอ็ดสองหน้าของพี่น่าจะเก้าโมงเนาะใช่ไหมของพี่น่าจะเก้าโมงอืมสวัสดีครับสวัสดีอย่างเมื่อวานผมมีประชุมจังหวัดผมก็ไลฟ์ตอนเย็นเอา นะครับก็ทักทายเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆนะครับ มี <laughs> ส่วนใหญ่ผมไปใช้ตอนพักเที่ยงนะครับมาขึ้นไลฟ์ผมขี้เกียจทำตอนเย็นครับก็ทำตอนพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงผมทำทุกวันนะครับวันละหนึ่งชั่วโมงครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับก็สบายๆนะครับยามบ่าย เดี๋ยวสักบ่ายครึ่งก็นะนะตอนนี้มวลน้ำกำลังลงไปทางโน้นเนาะแล้วก็จะลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอ้ยสู่แม่น้ำอะไรอะ แม่น้ำไอ้อ่าวไทยอะเนาะใช่ไหมฝนตกฝนยังตกอยู่ เมื่อเช้าบ้านผมตกเยอะมากมาถึงที่ทำงานไม่ตกสักเม็ดงงเลย <laughs> ผมออกบ้านเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมง จะได้ลง <laughs> ทำงานต่อมีประชุม ผมมีประชุมบ่ายครึ่งครับประชุมแต่ประชุมผ่านซูมนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนาะ โอ้ยป๋าสวัสดีครับป๋าโอ้โหสวัสดีป๋ามาทักทายสวัสดีครับนักร้อง <laughs> นักร้องแห่งเมืองชนใช่ไหมป๋า <coughs> ตามากครับ สู้ๆครับสู้ๆครับ พี่จงจิตก็สวัสดีพี่ปทุมด้วยนะ แก้วแก้วคนแก่ใช่ไหม <laughs> ไม่เยอะหรอกครึ่งแก้ว แก้วมันใหญ่เฉยๆนะครับตอนตอนเช้าเนาะฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นในตอนเก้าโมงเนาะใช่ไหมสวัสดีครับพี่ทันจิลาหลุดครับก็หลุดไป ก็ขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะก็ได้ประมาณสิบกว่านาทีกะว่าสักยี่สิบยี่สิบห้านาทีก็โอเค นะครับตอนตอนเช้าเนาะฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นในตอนเก้าโมงเนาะใช่ไหม สวัสดีครับพี่ทันจิลาตามมาครับโอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อยถ้าพี่ไม้นะครับ เป็นคลิปยาวทุกท่านก็ เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับคลิปยาวนะฮะ ซึ่งก็จะมีสาระมีเทคนิคจากประสบการณ์ที่ผมครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากที่ เอ ไอ เขาไม่นำส่งเนาะเรียนไม่วิ่งนะ มาได้ประมาณหนึ่งละเน็ตน่าจะหลุดครับก็หลุดเลยอืม สวัสดีครับผมก็เลยต้องมาขึ้นใหม่อีกรอบนึงอืมมี ข้อแลกเปลี่ยนหรือมีข้อคิดเห็นอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้ เอ ไอ ก็ให้ผมมาขึ้นไลฟ์เพื่อ ทานข้าวหรือยังพี่พี่จงจิตหาอะไรทานด้วยดี ยามบ่ายครับ สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ไม่ไม่น่าจะเกินพี่จงจิตก็สบายๆนะพี่ก็มาทักทายกันเนาะต้องขอบคุณมากนะพี่พี่ขึ้นบ่ายสองไหมอ่ะมาเขาประชุมวันนี้เขาประชุมเหมือนกัน ทุกทีเขาจะเข้ามาเมื่อกี้น้องเอเข้ามาแล้วน้องเอเขาเป็นเป็นเกาต์นะป่วยไม่สบาย ครับก็ทักทายใหม่นะครับเมื่อกี้ไม่รู้มันติดขัดอะไรครับก็พอดีครับใช้ได้ สดชื่นนะครับกาแฟกาแฟดำ ทุกท่านช่วงชัชวาลนะครับสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ ไปก่อนเร็วไปก่อนเร็วจะเข้าประชุมก่อนครับสวัสดีครับอีกสักยี่สิบนาทีก็โอเคอยู่ครับ ก็ทำไปครับ ทานกาแฟเด้อบ่ายแล้วนะครับบ่ายโมงกระทบตรงนี้